อันนี้ห้องนอนนะคะ ห้องก็กว้างเนาะใช้ได้
19 ตารางเมตร
19 ตารางเมตรใช่ไหม
เห็นในเว็บเขาบอก วัน ไม่มีค่ะ
คือห้องเนี่ยที่เดินเข้ามาเนี่ยห้องใหม่มากคือพื้นเนี่ยสะอาดสะอาดมาก ลื่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นอับอะไรอ่ะเพราะว่าโรงแรมเขาเพิ่งเปิดเนาะ
ปีกว่าใช่ไหมที่เรา
เขาบอกว่าเปิดมาปีครึ่ง นี่ประตูนี้สงสัยว่ามันคือประตูอะไรก็คือออกไประเบียงเนาะ มีระเบียงออกไป ข้างนอกแต่ว่ามันมืดละ
ต้องเปิดไฟให้
อ๋อโอเค
อยู่ด้านนอกอันนี้เราอยู่ห้องด้านหลังตึก
เราอยู่ชั้น3ตึกนี้มี4ชั้นนะคะแต่ว่าไม่มีลิฟต์นะ ก็ ห้องนอนดูน่านอนสบายอ่ะ ทีวีปกติ
มีอุปกรณ์เป็นอะไรบ้างนะมีทีวี มีไดร์เป่าผม ตู้เย็น
ตู้เย็นให้ปกติอยู่แล้ว
ใช่
เขามีน้ำให้2ขวดนะคะฟรี ใช่ไหมเขาบอกมีน้ำให้ 2 ขวด
มีน้ำเปล่า 2 ขวด
โอเค
แล้วก็เขาบอกว่าถ้าน้ำเปล่าหมดก็คือ หยิบเพิ่มได้ฟรีตลอดไม่คิดเงินนะ
น้ำเปล่านี่ขอเพิ่มได้เลยนะคะ ไม่คิดตังค์เพิ่มนะ อันนี้ห้องน้ำ
สะอาดอยู่นะ
ก็แบบ ง่ายๆอ่ะ แต่ว่าก็สะอาดนะ สะอาด ก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งก็เป็นฝักบัว ปกติ อยากบอกว่าสะอาดพื้นลื่นเดินสบายไม่เหนียว ห้องไม่อับ แต่เดี๋ยวต้องลองนอนก่อนคืนนี้ว่าเป็นยังไงแต่โดยรวมแล้วเข้ามาก็คือสบายข้างล่างที่จอดรถอะไรก็คือกว้างโอเค
สบาย
ยามก็รปภ.ก็ service ดี เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูตรงข้างล่างเนาะว่าเป็นยังไง
โดยรวมแล้วโอเคเลย
โดยรวมแล้วโอเคนะเนี่ย
คุ้มราคาอันนี้เราจองผ่าน Agoda นะ
จองผ่าน Agoda คือราคาที่จองผ่าน Agoda นะคะ 995 บาท
คืนวันศุกร์นะ
คืนวันศุกร์ แต่ว่าอันนี้ไม่มีอาหารเช้านะคะ ที่นี่ไม่มีอาหารเช้า จะเป็นกาแฟแล้วก็คุกกี้ เขาจะบริการช่วงเช้านะคะ
ตั้งแต่ตี 5ถึงบ่ายโมง
ตี 5ถึงบ่ายโมง
เดี๋ยวค่อยลองพรุ่งนี้ลงไปส่องให้
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปส่องให้นะคะ
เดี๋ยวไปค่อยไปส่องด้านล่างด้านล่างก็ดีนะ
โอเค โดยรวมห้องโอเคทุกอย่างเลย ชอบสะอาด
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
อันนี้เป็นโซนกาแฟนะคะ แล้วก็คุกกี้ เขาจะมีบริการกาแฟแล้วก็คุกกี้นะคะ ตี 5ถึงบ่ายโมง ก็ลงมาทานได้นะคะ
I'm going going going.
ไม่มีอาหารเช้านะคะ จะมีเป็นแค่กาแฟแล้วก็คุกกี้
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going going.